จะมี เศษฝุ่นอวกาศ ที่เป็นหิน น้ำแข็ง <laughs> เศษฝุ่นอวกาศที่เป็นหินน้ำแข็งนี่แหละ ที่ตะเข็บชายแดนแถบไคเปอร์ พวกมนุษย์ต่างดาว จะเข้ามายังดาวโลก จะต้องประสบพบเจอกับเศษฝุ่นอวกาศที่ล่องลอย <laughs> เศษฝุ่นอวกาศหลังการเกิดบิ๊กแบงเกิดขึ้น การเปิดบิ๊กแบงเกิดขึ้น ก็จะมีเศษฝุ่นอวกาศ ที่ทำให้ <laughs> สิ่งที่เป็น จักรวาลทางช้างเผือกนี่แหละ ถือกำเนิดขึ้น บิ๊กแบงถือกำเนิดขึ้น จากสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยรู้มาก่อน ขอบคุณหัวใจรัวๆครับ มนุษย์ไม่เคยรู้ จากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เมื่อมนุษย์รู้จัก นิวเคลียร์ รู้จักกฎลูกโซ่ พันธะของลูกโซ่ E เท่ากับ เอ็ม ซี square ของไอเบิร์กไอน์สไตน์ E เท่ากับ เอ็ม ซี square ของไอเบิร์กไอน์สไตน์ ถูกกำเนิดขึ้น จากสมการทางพลังงาน พลังงานตั้งแต่เริ่มต้น ที่มนุษย์ ใช้พลังงานก็คือ เครื่องจักรไอน้ำเจมส์วัตต์ เครื่องจักรไอน้ำจะคำนวณด้วยกำลังวัตต์ เครื่องยนต์ ลูกสูบกระบอกสูบ ซีซี จะคำนวณเป็นแรงม้า ม้าหนึ่งตัว ม้ารถ ม้าสามารถลากรถเลื่อน ที่จังหวัดลำปาง ใช้ม้าสองตัวในการลากรถเลื่อน กำลังม้าหนึ่งตัว horsepower นั่นก็คือกำลังม้า เอช พี ในเครื่องยนต์ แต่กำลังงานที่มาจาก นิวเคลียร์ฟิวชั่น กำลังงานที่มาจากนิวเคลียร์ฟิวชั่น จะถูกคำนวณด้วย E เท่ากับ เอ็ม ซี square เมื่อการคำนวณด้วย E เท่ากับ เอ็ม ซี square ของไอเบิร์กไอน์สไตน์สามารถคำนวณ ระเบิดนิวเคลียร์ได้ <laughs> ระเบิดนิวเคลียร์ ของอเมริกา ใช้สูตรคำนวณของ ไอเบิร์กไอน์สไตน์นั่นเอง เพราะเท่ากับเท่ากับว่า ถ้าไม่มีสูตรสูตรนี้ ก็ไม่สามารถควบคุมปริมาณ กฎลูกโซ่ การแตกตัวของ ยูเรเนียมพลูโตเนียม ที่ใช้สร้างระเบิดนิวเคลียร์ จะไม่มีการคำนวณได้เลย ถ้าขาดสูตรสูตรนี้ขึ้นไป สูตรสูตรนี้ คือสูตรอมตะของ ไอเบิร์กไอน์สไตน์ <laughs> E เท่ากับ เอ็ม ซี square E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสอง ถือกำเนิดขึ้น มนุษย์ก็ได้จินตนาการไว้ว่า พอระเบิด นิวเคลียร์เกิดขึ้น การที่มนุษย์มีจินตนาการนี้เอง ระเบิดนิวเคลียร์ถือกำเนิดขึ้น ก็จะเป็น ก้าวใหม่ ของศตวรรษใหม่ ในการคำนวณพลังงาน พอมนุษย์เข้าใจหลักการของนิวเคลียร์ฟิวชั่น ระเบิดนิวเคลียร์ โรงงานนิวเคลียร์ โรงงานนิวเคลียร์ก็คือสามารถคำนวณด้วย E เท่ากับ เอ็ม ซี square ไม่สามารถใช้ กฎพลังงานข้ออื่นมาได้ กฎพลังงานสมการเจมส์วัตต์ก็ไม่สามารถคำนวณได้ สมการฮอสพิทัล กำลังม้าก็ไม่สามารถคำนวณได้ กำลังม้าก็อยู่ในเครื่องยนต์ แต่ E เท่ากับ เอ็ม ซี square ของไอเบิร์กไอน์สไตน์ สามารถคำนวณได้ทั้งหมด พอจุดเริ่มต้นคำนวณดีแล้ว มนุษย์ก็จินตนาการไปอีกว่า ไอ้เรื่องของเรื่อง ระเบิดนิวเคลียร์นี่แหละ คือจุดกำเนิดของจักรวาล บิ๊กแบง บิ๊กแบงได้ถือกำเนิดขึ้น จากจินตนาการของมนุษย์ว่า จักรวาลจะต้องมีการดับศูนย์ จะต้องมีการเกิดใหม่ ในอีกล้าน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 ปี จะต้องเป็นธรรมชาติของกลวัฏ วัฏจักรของจักรวาล จากระเบิดนิวเคลียร์ ระเบิดนิวเคลียร์เป็นต้นกำเนิด ของจินตนาการมนุษย์ ว่ามีการกำเนิดของบิ๊กแบง บิ๊กแบงคือจินตนาการของมนุษย์ จากระเบิดนิวเคลียร์ คือการ กฎของ จักรวาลที่เป็นธรรมชาติ จะต้องมีการดับของดาวต่างๆ การดับของดาวต่างๆก็เป็นซุปเปอร์โนวา การดับของดาวต่างๆเกิดเป็นซุปเปอร์โนวาเกิดขึ้น มนุษย์ก็จินตนาการซุปเปอร์โนวา ก็คือการดับของดาวนั่นเอง แล้วก็จินตนาการไปว่าการเกิด ดับของจักรวาลก็ต้องมี มีการเกิดดับของจักรวาล ดาวเสาร์คือร่องรอยของการเกิดดับของจักรวาล ดาวเสาร์ จะมีแถบล้อมรอบ ที่เป็นแถบฝุ่นอวกาศ ที่ไม่สมบูรณ์ ของการระเบิด แบบเดียวกับปรมาณู การระเบิดของระเบิดปรมาณู ที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น นั่นแหละคือ สิ่งที่มนุษย์จินตนาการต่อเนื่อง จากการใช้นิวเคลียร์ฟิวชั่น จากการใช้ระเบิดรังสี <laughs> พอระเบิดรังสีเกิดขึ้น จินตนาการของมนุษย์ก็ล่วงล้ำเข้าไปอีกระดับหนึ่ง ไปถึงการเกิดจักรวาล ระบบสุริยะทางช้างเผือก วันใดวันหนึ่งระบบสุริยะก็ต้องดับลง เกิดเป็นซุปเปอร์โนวา เกิดการรวมตัว เกิดหลุมดำที่ดูดกลืน ระบบทั้งหมดแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ เป็นบิ๊กแบง โกโก้คัน เป็นฝุ่นอวกาศขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง หลักการเดียวกับระเบิดนิวเคลียร์ยังไงอย่างนั้นเลย พอมนุษย์รู้จักระเบิดนิวเคลียร์ก็รู้จักบิ๊กแบง <laughs> การเกิดดับของจักรวาล <laughs> ฮะเอา <laughs> อ๋อพี่จินตนาการไปเอง เฮ้ย ทำไมพี่จินตนาการได้ขนาดนี้ ก็พี่ไปอยู่ดาวอังคารมาตั้งหลายสิบปี <laughs> การเกิดดับของจักรวาล มุมมองที่มนุษย์มีต่อจักรวาล ก็ถือกำเนิดขึ้นจากอะตอมเล็กๆ อะตอมเล็กๆที่ ระเบิดนิวเคลียร์ขยาย แล้วก็กลายเป็นเศษฝุ่นอวกาศไป แล้วก็หลอมรวมฝุ่นเหล่านั้นกลับขึ้นมา ค่าของรังสี ค่าของรังสีนี่เอง ที่เป็นตัวแปรที่จะทำให้รู้ว่า รังสีอัลฟา รังสีแกมมา รังสีเบต้า ก็จะเกิดขึ้น แล้วก็จะหายลงไป พอหายลงไปเท่านั้นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะเกิดขึ้นและดับลง เป็นเหมือน ในธรรมชาติของน้ำ น้ำก็จะเป็นของไหล ของแข็ง แล้วก็ของเหลวไหล วัฏจักรของน้ำก็คือของแข็ง ก็คือน้ำแข็ง ในขั้วโลกเหนือ น้ำที่เป็นของไหล ก็คือธารน้ำไหล ของเหลวไหลนั่นเอง น้ำที่เกิดเป็นไอ ก็คือของไหล ในอากาศ เป็นไอน้ำ ไอน้ำก็คือของไหล ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็น้ำก็สามารถแยกออกตัวได้อีก เป็น เอช ทู โอ น้ำที่เป็น เอช ทู โอ พบได้บนดาวโลกที่มีมากที่สุด เอช ทู โอ ก็จะมี ไฮโดรเจน หนึ่ง เอช ทู โอ ออกซิเจน สอง พบได้บนดาวโลก มากที่สุด ที่อื่นก็พบได้น้อยมาก แล้วก็สามารถแยกน้ำออกจากอากาศได้อีก แยกน้ำ แยก เอช ทู โอ ไฮโดรเจน ออกจากอากาศออกไป จนเกิด ไฮโดรเจนก็สามารถติดไฟ ไฮโดรเจนสามารถผลิตพลังงานเป็นรถยนต์ไฮโดรเจน ได้อีกต่างหาก ขอบคุณครับ ขอบคุณใจส้ม สถานะของน้ำก็มีสามสถานะ สถานะที่สี่ก็คือสถานะพลาสมา พลาสมาเป็นสถานะพิเศษ เป็นสถานะที่ห้า เอ้ย ที่สี่อะ <laughs> แหมอะไรแยกน้ำคือชี้ให้ไปทางบ้านใช่ไหม <laughs> ฮะ <laughs> พี่บินให้ดูหน่อย เฮ้ย นี่เราขึ้นมาตรงไหนเนี่ย ขอบคุณดอกกุหลาบครับ Thank you for rose ครับ เฮ้ย ทำไมเจอซุนหงอคงอ่ะ เฮ้ย ซุนหงอคงขึ้นมาอะไรบนนี้ <laughs> ซุนหงอคง ซุนหงอคง อ๋อ ซุนหงอคงต้องทำแบบนี้ใช่ไหม ต้องทำแบบนี้ด้วย <laughs> ฮะ ซุนหงอคงอ่ะ <laughs> เหาะได้แล้ว <laughs> เอ้า ก็เขาบอกให้เหาะแบบนี้ <laughs> ฮะ ก็บอกให้เหาะแบบนี้ เราก็เลยต้องเหาะไง พี่ต้องเอาเรื่องเว่อร์ๆหน่อยนะ พี่ไม่เอาเรื่องเว่อร์ๆผมไม่ชอบอ่ะ เฮ้ยพี่ถ้าพี่เหาะไปอ่ะแล้วจะไปเจอพายุไลอ่ะพี่จะออกจากฝ่ามือพายุไลได้เหรอ ขนาดซุนหงอคงยังออกไม่ได้เลย เฮ้ยพี่ ซุนหงอคงออกจากฝ่ามือพายุไลไม่ได้ พี่จะใช้อะไรอ่ะ ฮะ พายุไลเหรอ นี่ไง เครื่องกำเนิดหลุมดำเฮ้ยพี่มันคนละเรื่องแล้ว เมื่อไหร่จะเหาะมาเหาะก็ได้ หุยเจอนกโอ้ย นกเหยี่ยวเพลิกิน โอ้โห นกเหยี่ยวเพลิกิน บินตั้งสามร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง หุยบินไม่ทัน แหม เราจะบินไม่ทันนกเหยี่ยวเพลิกิน เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย มันเมฆ มันเมฆสีทองนี่นะ เฮ้ยเมฆสีทองเหรอ จะเกิดฟ้าผ่าหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยบุ้มบุ้ม เฮ้ย เฮ้ย เมฆสีทอง เขาบอกจะเกิดการปรากฏการณ์เลวร้าย เฮ้ย ไม่ทันการแล้ว โซเดียมแมนมันก่อตัวขึ้นมาแล้ว โซเดียมแมน มันสามารถที่จะบังคับสายฟ้าจากอวกาศได้ มันเป็นมนุษย์สายฟ้าที่มีดาบพิฆาต สามารถบังคับสายฟ้าเข้ามาหาเราได้ ปุ้ม ปุ้ม ปุ้มปุ้ม โซเดียมแมน แกสามารถบังคับสายฟ้าเข้ามาได้งั้น แกต้องเจอกับข้าหน่อยนะ ปุ้มปุ้ม ปุ้ม ปุ้ม มาโซเดียมแมนหนึ่งขบวนท่า เครื่องมือวัดเมตริกพิฆาตจัดการมันปุ้มปุ้ม ปุ้ม เครื่องมือวัดเมตริกพิฆาตข้า จะจัดการแกเอง โซเดียมแมน นี่พี่ขี่ อะไร จะจัดการกับโซเดียมแมน มันมีพลังงานไฟฟ้าที่สามารถช็อตออกมาได้ โอ้ย อืม เป็นไง <laughs> แหม เจอเครื่องมือวัดเมตริกพิฆาตข้า ถึงกระเดี้ยงเลยล่ะ ก็ข้าบอกแล้ว เครื่องเมวัดเมตริกพิฆาต ของข้าตีจากไทเทเนียม เฮ้ย พี่ เครื่องมือวัดของพี่ มันใช้ไทเทเนียมเลยเหรอ ใช่ ไทเทเนียมมีความแข็งแรงสูงมาก ปุ้มปุ้ม ปุ้ม ปุ้ม มันไม่รู้หรอก ว่าเราทำจากโลหะไทเทเนียม แม้กระทั่งไทเทเนียมแมนเองอะ ข้ายังปะทะมันมาแล้ว ปุ้มปุ้ม ปุ้มปุ้ม ปุ้ม ไทเทเนียม มันปะทะ กับเรามา เราจะสู้มันยังไงอะ ในเมื่อโลหะมัน ชนิดเดียวกันอะ แรงสถานมันอะ มันก็สุดยอดไปเลยล่ะ ไทเทเนียมแมน แกก็เป็น มนุษย์สุดยอดเหมือนกันนะ <laughs> อยากปะทะกับไทเทเนียมแล้วอ่ะ เดี๋ยวอีกสิบนาทีพี่จะลงแล้วนะฮะ อ๋อวันนี้อะไรนะ การเกิดบิ๊กแบงใช่ไหม เออ ก็คือมนุษย์เราเนี่ย จินตนาการจาก อะไรนะ จากนิวเคลียร์นิวเคลียร์ฟิวชั่น ระเบิดนิวเคลียร์กฎลูกโซ่ แล้วก็วิธีคำนวณ E เท่ากับ เอ็ม ซี square <laughs> ทำไมพี่ลงเร็วอ่ะ มันกระตุก <laughs> เฮ้ยเครื่องมันร้อนหรือเปล่า ขอบคุณครับ ขอบคุณใจส้มฮะ มันกระตุกอะครับ ไม่รู้มันเป็นไร มันร้อนไหม มันก็ไม่ร้อนนี่นา ไปนะ <laughs> นกจิ๊บเขาให้แต้มแล้ว เก้า แปด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ กดติดตาม